พี่น้องครับ ตอนนี้ ทิดยักษ์ เพิ่นกำลังสิไต่จีซ้อนฝากอาจารย์คมพะนะ หัวบ้านสายันครับ ทางที่เป็นป่าเขาป่าน้ำนะครับ เดี๋ยวล่อเบิ่งอีกจักพักครับว่าสิมีแมงจีซ้อนมาบ่ มาแล้ววะ เอามาแล้วพี่น้องครับมาแล้วตัวนึงครับ <laughs> แนมหาแนมหาอยู่พี่น้อง เพิ่นมาไต่บ่โดนดอกอาจารย์เพิ่นว่าเข้าเดียวได้เป็นโลเพิ่นว่า เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ใส่ไฟหลอดนี่พี่น้องครับ เปิดกระจายบ่ได้เดี๋ยวมันสิบ่โฮมกัน <laughs> โอ้ ได้แล้วสองตัวพี่น้องว่าที่นี่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เพิ่นว่าล่อจังน้อยพี่น้องครับมันบินมาไกลบินมาตั้งแต่แม่น้ำโขงพุ่นนะครับ
มาหยัง บักฮานี่ก็คือจีซ้อนพอแห้ง
อะไรก็
มันเบิ่งหัวมันคือจีซ้อนพอแห้ง มันว่ามันพอตะโปมันบ่กล้ามา
โอ้สรุปแล้วคือจีซ้อนจับจีซ้อน
หัวหน้าจีซ้อนมาแพะแล้ว
เพิ่นว่ามันอยู่ไกลครับเพิ่นว่ามันอยู่ไกล มันจะว่าสิมาจากแม่น้ำโขงอะนะ
บ่แล้ว
เฮ้ย
บินมาแต่ไสหยะ
บินมาแต่ไสเนี่ยมึง ตอนนี้ได้แล้วสองตัวครับพี่น้อง ได้แล้วสองตัว ไม่ว่า สิจับที่ซ้อนฝากอาจารย์คมเมียบ้านพะนะ
ไปลูกขึ้นไปนอน เพราะเราจะไปโรงเรียน
ไปนอนในน้องเองไปนอนไปลูกไป
นอนไปนอน
อ่า ไปนอน
ไป ลงตอน
ความพยายามสูงครับพี่น้อง เปลี่ยนเสียงจีซ้อนเรื่อยนะครับ ขณะนี้ ก็ได้อยู่ที่สามตัวครับ ส่วนมากมันมาตอนไหน
นะ
ส่วนมากมันมาตอนไหน
จะน้อยอ่ะ
ตอนน้อยมา โอเค
รถเด็กมามาส่งมาหลาย
เอ๋ หาฝนตกมาหลายบ่ บ่มีเสียงจีซ้อนต่างประเทศบ่ คือบ่ลองเปิดเบิ่ง พี่น้องครับว่าไม่แล้วตัวนึงคือมันออกจากกันนั่น <laughs> ออกจากกะละมังวะ อยู่ที่กะละมังมีสามตัว โอ้ยออกจากกะละมัง <laughs> พี่น้อง
น้ำมาเตะอีกน้ำมันน้อย
<laughs> โอ้หนามันหน่อยตัวนี้ตัวนึง ตัวนึงพี่น้อง เฮ้ย เนี่ยเนี่ย น้ำมันหน่อยน้ำมันหน่อยสีดลง <laughs> เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมา <laughs> ปล่อยน้ำปล่อยน้ำมา เอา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  เอ๊ะเห็นปะ ไปใส่แล้ว เอา หายไปเลย เฮ้ยเอาเอา ตัวที่ห้านะครับ หาตัวแล้วพี่น้องได้หาตัวแล้ว พี่น้องครับบทสรุป จับจีซ้อน นับเบื้องแล้วประมาณหาชั่วโมงครับ ใส่การตัดต่อนะครับ ได้จีซ้อนหาตัว แต่คำเพิ่นเว้าเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวสิจับจีซ้อนไปฝากอาจารย์อาจารย์กลับบ้านฝากจักสี่หาโล สาเหตุที่มันบ่ได้นี่ มันเป็นย้อน
ห้องใส่เลย
เฮาไต่เดือกมันบ่
ครับ
อ่าแต่ว่าพอยันว่า จีซ้อนไต่จีซ้อนมันก็เลยบ่มามันมันบ่แม่นหรอกเนาะ
โมแมน
เออบ่แม่นธรรมดาสุเทียไต่ได้หลายบ่ครับ
มันแค่ก็ได้สองโลสามโล
ปาดมื้อนี้มัน มื้อนี้สรุปแล้วคือว่าหนึ่งไต่เด็ก
เด็ก
สอง มันบ่เอาบ่ฮ้อนบ่คือจังไดฝนบ่ตกเออธรรมดามันมาแต่แท้นี่มันต้องเอาหรือว่าฝนตก
บ่ฮ้อน ทงตรงเชียงใหม่
เออฝนตกจะมาดี ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้สำนี้แหละครับว่าเป็นหยังดอกครับ หาตัวนี่ก็เสียเอากลับหนองหานมืออื่น อ่าเดี๋ยวพออ่านคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนความเจ็บยาสะไดความไข่ยาสมีนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ กดติดตามช่องของคมเคียวไขศรีครับ ปากเบ้ายักไว้น้ำครับ ไปแล้วละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออโอ้ยลงทุนคักพี่น้องแต่ว่า บทสรุปมันบ่ได้เหตุผลเพิ่นบอกว่า ไต้เด้อครับ แต่ว่าพอยันเพิ่นบอกว่า จีซ้อนไต้จีซ้อนมันบ่มาครับ <laughs> มันบ่แม่นเนาะยักเนาะ
ครับ